สวัสดีครับ พี่น้องชาว ชัยภูมิ ขอนแก่นนะครับ วันนี้บริษัทใบบุญนะครับขอ มาส่งเสริมการปลูกกระท่อม นะครับก้านแดงแท้ รับซื้อคืน นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ โครงการของเรานะครับได้ดำเนินการมาจนถึง การรับซื้อใบคืนนะครับในเขตภาคกลาง จะเป็นสุพรรณบุรีลพบุรีหรือชัยนาทนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ เมื่อท่านรับต้นกล้าของบริษัทไปแล้วนะครับ พี่น้องทำตามสูตรของบริษัท นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแล ตั้งแต่รับต้นกล้าจนถึงเก็บผลผลิต นะครับถ้าพี่น้องมีสูตรดี คิดนอกกรอบนะครับพี่น้องโทรมาปรึกษา กับเจ้าหน้าที่เราก่อนนะครับคือคุณธนกิจนะครับวันนี้ก็ร่วมรับฟังอยู่ด้วย นะครับ ให้พี่น้องโทรมาปรึกษานะครับ ต้นกล้าเกิดการเสียหายนะครับตายไม่โตแกนรากเน่ารากไม่เดิน นะครับทางบริษัท เราจะรับผิดชอบนะครับ เปลี่ยนให้ทุกต้นนะครับสี่สิบต้นร้อยต้นเราเปลี่ยนให้หมดนะครับเราอยากให้ สำเร็จไปด้วยกันนะครับในการรับซื้อใบคืน นะครับแต่ถ้าท่านคิดนอกกรอบไปทำ โดยไม่ปรึกษาหรือปล่อยปละละเลยนะครับเราจะดูเป็นกรณีนะครับเป็นเคสๆไป นะครับว่าเกษตรกรรับต้นกล้าแล้วไปทำอะไร นะครับคือเราลงทุนต้นกล้าให้เกษตรกรก่อน นะครับก็ไม่อยากให้ท่านเสียเวลาและบริษัทก็ต้องมาเสียเวลานะครับอยากให้ทุกท่าน นะครับ สำเร็จในการ ผลผลิตนะครับในการขายใบนะครับในเมื่อตอนนี้นะฮะตลาดกระท่อมกำลัง กำลังที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับในการส่งออกนะครับทางบริษัทเราได้ติดต่อประสาน สี่ห้า บริษัทนะครับที่มาทำ เอ็ม โอ ยู กับเรานะครับฝากพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับทุกท่านเมื่อรับต้นกล้าไปแล้วนะฮะ ให้ ดูแลรักษาตามสูตรของบริษัทนะครับครอบครัวใบบุญจะรับผิดชอบทุกต้น ครับสวัสดีครับ